สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับ เลขเด่น บนครับผมเลขเด่นบนครับ ต้องติดบนแน่นอนครับพี่น้องเนาะครับเกินร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องซี่เบิ้งได้เลยครับผม ตามข้อมูลตามสถิติ แต่ว่าปีใหม่นี่เป็นยังไง ไปเบิ้งน้ำกันก็ได้ครับพี่น้องเนาะครับที่ผ่านมากับสุดยอด เลขสี่ตัววิเศษปู่ศรีสะเกษครับผม สี่ตัววิเศษปู่ศรีสะเกษว่างหัน ก็มาเชื่อกับบอกว่าสี่ตัวนี้ต้องมีบนครับ สี่ห้าศูนย์หนึ่ง มาหาเด้อครับพี่น้องมาหาอีหลีครับ ลางก็เป็นผลพลอยได้ครับพี่น้องเนาะหาสองลาง แต่ว่าบนเนี่ยต้องติดอยู่แล้วครับ จึงอยากให้พี่น้องซี่เบิ้งให้ดีครับผมงวดนี้ สี่ตัวนี้ เป็นตัวใด แล้วเอาไปเทียบใส่เลขบนคือเก่าครับพี่น้องเนาะต้องมาหนึ่งตัว ย้ำว่าเป็นสิบหน่วย โดยมากเด้อครับพี่น้องเนาะสิบหน่วย ต้องมีให้เห็นครับ เอา สำหรับเลขของปู่ศรีสะเกษเพิ่นก็มีทั้งเลขคำนวณแต่ว่ารอจักหน่อยครับพี่น้องเนาะอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวก็มาเชียร์ต้องโทรไปสอบถามปู่นำครับผมตอนนี้เพิ่นก็ อยู่ใน วัดหรือว่าเพิ่นออกมาจากวัดแล้วครับผมครับ ปู่ก็อยู่ในพื้นที่ครับพี่น้องเนาะพื้นที่ชายแดนศรีสะเกษ ครับ เพราะว่างวดว่าหันโทรไปปู่ว่าปู่อยู่ใน บังเกอร์ครับผมครับ เพิ่นอาจจะออกมาแล้วครับพี่น้องเนาะเพราะว่าหลายมือเกินไปแล้วครับผมถ้ามีสองทางที่ออกมาได้ก็ เจ้าหน้าที่เพิ่นอาจจะออกมาครับ เอา สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันสี่ตัววิเศษปู่ศรีสะเกษ มีตัวไหนบ้าง เอาปีใหม่อาจจะประกบคู่กันมากก็ได้เด้อครับผมเพราะประกบคู่กันมาหลายงวดแล้วแต่ว่าที่แน่ๆหนึ่งในนั้นต้องมีเลขติดบนหนึ่งตัวครับผม ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเก่ามาเชียร์ก็ขอ กราบขอบพระคุณปู่ศรีสะเกษเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมปู่ศรีสะเกษคือเก่ามาเชียร์ว่า
อืม
จะต้องติดบนหนึ่งตัวครับผมติดบนหนึ่งตัว มาอีหลีครับพี่น้องเนาะ
เดี๋ยว
ก็คือมาหาครับผม
เอาสถิติให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเนาะ
ครับ ปีใหม่บ่ทันได้เขียนนะครับผมเอาเอางวดว่างหันเอางวดว่างหันก่อนกับที่ผ่านมาก็ได้
อืม
เนี่ยครับ ได้ตัวเก่าได้ตัวเก่า
ปีใหม่
สี่ห้าศูนย์หนึ่งคือเก่าเด้อครับผมได้ตัวเดิม ก็คือว่าต้องติดบนนี่นี่ครับพี่น้องหนึ่งตัว
เขาทางน้ำเชียแล้วเถ่า
จะเป็นตัวไหนครับผม และที่สำคัญครับพี่น้องเนาะ บ่ค่อยไปหลักลอยเด้
อืม
ถ้าไปก็จะต้องมีหลักสิบหลักหน่วยมาปนนำ หรือไม่ก็กอดข้อกันเลย
อืม
สี่ห้าศูนย์หนึ่งครับพี่น้องสี่ตัววิเศษปู่ศรีสะเกษว่างหันเข้าห้าบน ล่างก็เป็นผลพลอยได้เด้อครับพี่น้องล่างมีอยู่แล้วแต่ว่าบนนี่ ต้องมีทุกงวด
อืม
สี่ห้าศูนย์หนึ่งพี่น้องที่แคปไปไว้เบิ้งเลยครับผมนี่ คือว่าที่ผ่านมาเลขปูกับเข่าสองตัวดีครับพี่น้องเนาะพักหลังมานี่มาตัวเดียวกับมาเชียกับมี มีลูกเล่นก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะเอามานำเสนอพี่น้องที่สังเกตเอาว่า เพิ่นกระติดบนทุกงวด ง่ายๆครับพี่น้องเนาะเอาเลขดับมาตัดออกง่ายๆเลย ครับ
ต้องถาทีมงานเลขดับปู
แม่น
ปูอารมณ์ดีหรอกอะ
หลายๆสำนักเนาะพี่ประกาย
อืม
พอสำเนียง แอดเปียงพิงมื้อนี้ครับผม แล้วก็ เดี๋ยวอ่านให้พี่น้องซี่ก่อน
อืม
สี่ห้าศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสี่ศูนย์หนึ่งครับผม นี่นะครับ ปู่ศรีสะเกษ เอา ส่วนเลขคำนวณเพิ่นนะครับผม หลักหน่วยเดินดีหลักหน่วยบนเดินดีเดี๋ยว มาตามอีกทีหนึ่ง ปู่กับ หาหลักสิบอยู่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นเปลี่ยนมากก็ยังบ่มาอยู่หลักสิบเพิ่น
อืม
ครับ
<laughs> บอก
แม่นดีดี
ก็ยังก็ยังบ่ว่า
สองงวดแล้วแต่ว่าหลักหน่วยนี่เพิ่นว่า เพิ่นเข้ามาต่อเนื่องบัดนี้งวดว่างานเพิ่นว่าเอาเดี๋ยวปู่หาหลักสิบใหม่ให้หกกับเจ็ดก็ยังบ่มาอยู่ครับผม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักท่านใด
เดี๋ยว แม่น พ่อดาบเซียนระยองครับผม
โอ้
ขอขอบพระคุณนำใจ เอฟ ซี เด้อครับผมรวมทำบุญกับพ่ออยู่
อืม
เดี๋ยวก็มาเชื่อจะโทรไปหาพ่ออยู่ เข้าทั้งบนทั้งล่าง เลขวิ่งครับผมแล้วก็เลขสองตัวนี่เข้าเต็มเต็มเม็ดเดียว
หวยซองอิหยังก็เถอะเจ้าว่าโอ้พี่
ซ่องละแสน กับเลขทำพิธีเพิ่น
โอ้
ปู่อารมณ์ดี นี่ก็ มีแต่คนว่าเพิ่นสิดับหกบ่อยู่
อืมเขาสำเนียงคือกันสอง
ครับ สองกับหก
อืม
เสร็จแล้วไปหาเลยครับพี่น้องเนาะ
พอสำเนียงไปลางพุ่นน่ะสองเห็นบ่
เลขคำนวณปู่กับเขาได้อครับผมครับอย่ามองขาม
อืม
สองห้ากับสองเจ็ดเท่านั้นครับผมสองตัว
ให้บ่หลาย
เน้นเลย แต่ว่าในคลิปปู่มักเจ็ดคักๆเลย
เอา <laughs>
เจ็ดบ่มา
เอาแนวทางคลิปนี้ก็เป็นของ
ปู่ศรีสะเกษคลิปนี้ก็มาเชียร์จะเป็นผู้นำเสนอตลอดได้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ปู่ ปู่เห็นว่าสูตรนี้บ่เขาปู่ก็เลยเบรกไว้ก็มาเชียร์ก็เห็นว่ามีประโยชน์สำหรับสายบน สายบนต้องมา
แล้วก็ เอาไปเทียบเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
แมน
มันเป็นเลขเด่นช่วงนี้เนาะ
แมน
นี่
เขาดีแล้วครับผมบน
ปีหกเก้าเดี๋ยวเก่ามาเชียร์เพิ่นจะเริ่มเขียนใหม่เด้อค่ะ
แมน
แต่ว่ามันได้ตัวเก่าหั่นบ่เฒ่างวดนี้
แต่ตัวเก่าครับผมสี่ห้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะ มันต้องมีอยู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม สี่ห้าศูนย์นี่ ต้องติดบน สี่ห้าศูนย์นี่
ครับ
ต้องติดบนตัวหนึ่ง
นี่นะครับเอาพิจารณาเบิง ไล่เบิงสถิติก็ได้ครับพี่น้องนี่ว่าจริงบ่ครับ
อืม
เอาครับพี่น้องครับผมครับบ่มีเสียงสัมภาษณ์เด้อครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นชุดที่ว่าเก่ามาเชียร์นำเสนอเองครับพี่น้องเนาะสี่ตัววิเศษที่โด่งดังครับปีหน้าฟ้าไม่เป็นยังไงครับผมครับลองไปเบิ่งน้ำกัน ครับ พิจารณาเบิ่ง แนวทางตัวเลขครับพี่น้องเนาะ ปีหน้าก็ใกล้เข้ามาแล้วครับผม ปีหน้าก็คือเดือนหน้าแล้วครับพี่น้องเนาะครับถ้ามองไปแล้วก็ บ่มีความแตกต่างครับผม ปีหน้าก็คือ อ่าเดือนหน้าครับพี่น้องเนาะ ปีใหม่ก็คือเดือนหน้า ครับแต่ว่าเอาไว้ บางท่านก็เป็นการนับหนึ่งใหม่ครับพี่น้องเนาะเริ่มต้นใหม่บ่ว่าอย่างหลายๆอย่างครับจริงๆแล้ว ชีวิตมันก็เริ่มต้นได้ทุกวันนะครับพี่น้องเนาะเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน อยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่าจะคิดได้บ่ครับผมครับ เอา อันนี้ก็ ฝากไว้ให้คิดครับผมครับ สำหรับ แนวทางตัวเลข กับพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องกับมีหลากหลายครับพี่น้องเนาะหลากหลาย แต่ว่ากับบ่ทิมอาจารย์เก่าเซียนเก่าครับผมอาจารย์ใหม่ที่เพิ่นจะเข้ามาใหม่ ก็ลองเบิ่งครับผมพิจารณาเบิ่งไปนำกันครับในงวดวันที่ สองมกราคมหกสิบแปดครับ นี่นะครับผม บรรยากาศอยู่สวนครับพี่น้องเนาะครับ มะขามปีนี้ดกมากเลยครับผมนี่เป็น พันธุ์ อ่ามะขามฝักใหญ่ครับพี่น้องเนาะนี่ฝักใหญ่ ปีนี้ออกหลายอยู่ครับผม เอาท้ายคลิปนี้ครับผม ก็มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันครับผม สำหรับแนวทางตัวเลขของปู่ศรีสะเกษเอาไปพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะงวดนี้ได้ตัวเก่าครับผมสี่ห้าศูนย์หนึ่ง ครับ ต้องมีให้เห็นหนึ่งตัวบนเด้อครับผมต้องมีให้เห็นหนึ่งตัว สำหรับเลขบนครับ บนเนี่ยก็อาจสิกอดข้อกันมากก็ได้ครับพี่น้องเนาะครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็ขอ อวยพรให้พี่น้องที่โชคดี สวัสดีครับ